สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ กับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ปี 2022 ในกลุ่ม G ครับ นัดสุดท้ายนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ทางด้านของแคเมรูนก็เจอกับบราซิล ทางด้านของเซอร์เบียก็พบกับสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนแข่งเนี่ยต้องบอกว่าบราซิลเป็นทีมเดียวที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมไปอย่างแน่นอนแล้วเพราะชนะมา 2 นัดติด ในขณะที่อีก 3 ทีมที่เหลือเนี่ยต้องแย่งตำแหน่งทีมตำแหน่งที่ 2 ที่เข้ารอบต่อไป โดยมีสวิตเซอร์แลนด์เหนือกว่าทีมอื่นเพราะว่ามีอยู่ 3 คะแนนจากการชนะในนัดแรก ส่วนแคเมรูนแล้วก็เซอร์เบียเนี่ยมีแค่ทีมละ1แต้มนะครับ เอาคู่ของทางด้านบราซิลกับแคเมรูนก่อน บราซิลกับแคเมรูนเนี่ย ถึงบราซิลจะใช้ตัวสำรองเยอะถึงจะอะไรยังไง นะฮะตัวสำรองก็เหมือนจะไม่ใช่ตัวสำรองเลยเพราะว่าผู้เล่นคุณภาพต่างๆก็ มันทดแทนกันได้แบบ ดีมากเนาะเพราะว่าอย่าง กาเบรียลเคซุสกาเบรียลมาติเนลลี่อองโตนี่โรดิโก้คือแต่ละคนก็ยังดูอันตรายนะครับแม้กระทั่งผู้รักษาประตูเนี่ยเปลี่ยนจากอาริสัน เป็นเอเดอร์สันโอ้โหแทบไม่แตกต่างเลยแบ็คขวาครับแหนวัยดึกครับเดนิสอาเมก็ยังได้ลงอยู่ของด้านบราซิลนะแต่โอเคจบเกมท้ายเกมเนี่ยแคเมรูนมาได้ประตูชัยจากอาบูบาก้าครับคนเดิมตัวทีเด็ดของทางด้านแคเมรูนที่ยิง2ประตูให้แคเมรูน ตีเสมอเซอร์เบียในนัดที่แล้วอาบูบาก้าคนนี้ที่ว่าเป็นยอดนักเตะ ระดับเดียวกับซาร่านะอันนี้เขาบอกมาบอกตัวเขาเอง <laughs> โอเคครับนั่นคือ1สนาม1สนามจบไปบราซิล0แล้วก็แคเมรูน1แคเมรูนมี3แต้มแต่ มันจะมีผลต่อการเข้ารอบก็ต่อเมื่อสวิตเซอร์แลนด์แพ้ ให้กับเซอร์เบียแต่คือฝั่งนั้นมันจบและหน้าที่ของแคเมรูนก็ทำได้แค่ ตอนนี้มี4คะแนนแล้วก็ลุ้นให้ทางด้านเซอร์เบียไม่ชนะสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ฝั่งของเซอร์เบียเนี่ยสนุกกว่า เลยจะมาโฟกัสที่คู่นี้นะครับทางด้านเซอร์เบียเนี่ยวันนี้จัดตัวอย่างที่ ผมเคยพูดไปในรอบเขาเรียกว่าตอนที่แบ่งกลุ่มครับ4ทีมเนี่ยตอนนั้นมาวิเคราะห์กันอะไรอย่างเงี้ยเซอร์เบียมันจะอันตรายก็ต่อเมื่อใช้ดูซานวลาโฮวิชคู่กับมิโตวิชแล้วใช้ทาดิชเป็น playmaker อย่างที่เคยพูดไปแต่2นัดแรก เซอร์เบียแทบไม่ได้ใช้วลาโฮวิชเลย ไม่รู้มีปัญหาภายในอะไรกันแต่พอวันนี้ใช้คู่หน้าเนี่ยคู่หน้าคู่อันตรายแล้วใช้ดูซานทาดิชเป็น playmaker เนี่ยเกมมันดีกว่าที่เห็นนะครับ โอเคอาจจะโดนชากิเล่ยิงนำไปก่อนแต่ลูกจังหวะที่มิโตวิชยิงตีเสมอก็เป็นจังหวะการจ่ายของดูซานทาดิช เปิดให้กับมิโตวิช แล้วลูกต่อมาก็ไปวลาโฮวิชก็ยิงอีกลูกหนึ่ง2คู่หัวหอกอย่างที่ผมเคยบอกแล้วก็เป็นดูซานทาดิชที่จ่ายทั้ง2ลูกนี่คือ3ประสานเนี่ยมันน่าจะได้ลงเล่น มากกว่านี้มากนัดกว่านี้โอเคแมตช์นี้แต่หลังจากที่วลาโฮวิชยิงได้ก็โดนเอมโบโรตีเสมอเสร็จครึ่งหลังมาเปิดมาแป๊บเดียวนาทีที่48ฟอยเลอร์ก็ยิงนำไปเป็น3-2เซอร์เบียแพ้ก็จริงครับแต่ว่าแพ้แบบเนี้ยแพ้แบบ มันแพ้เพราะว่าความกดดันความ การต่อสู้กันการแย่งเข้ารอบเนี่ยมันทำแล้วสวิตเซอร์แลนด์เขาเล่นได้เก๋ากว่าแต่เซอร์เบียน่าจะเล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว น่าเสียดายคือการตกรอบของเซอร์เบีย ในปีนี้มีไปแค่แต้มเดียวเป็นบ๊วยของกลุ่มแต่รูปเกมเขาสู้ได้แต่เสียดายที่ เหมือน2นัดแรก ทำไมไม่สู้แบบนี้นะครับปัญหาของเซอร์เบียก็คือนัดที่แล้วนำก่อน 3-1 ด้วยซ้ำก็ตีเสมอ วันนี้ก็นำอีก ก็ตอนโดนตีเสมอแล้วถึงแพ้เลยแล้วก็ตกรอบไป น่าเสียดายครับต้องดูทิศทางของหน้าเซอร์เบียที่เป็นบ๊วยของกลุ่มนี้โอเคมันมี4ทีมแต่ผมดันไปพูดเซอร์เบียเยอะหน่อยก็ต้องขออภัยแต่ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเข้ารอบไป ก็ถือว่าไม่ผิดฟอร์มเท่าไหร่นะเพราะนัดแรกก็ชนะมานะฮะต้องขอบคุณตัวเองแหละที่ทำให้ทีมตัวเองชนะมาในนัดแรกนัดนี้เลยเล่นง่ายขึ้นแม้จะถูกนำไปแต่ก็ไล่มาด้วยประสบการณ์ด้วยความมุ่งมั่นด้วยเขาเล่นเป็นระบบดีทางด้านสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็โอเคครับเป็น2ทีมที่เข้ารอบไปเป็นบราซิลเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เป็นรองแชมป์กลุ่มก็ รอบต่อไปก็สนุกเลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูรอบต่อไปให้หน่อยจะเอาสรุปทั้ง16ทีมเนี่ยว่ามีใครเจอกับอะไรบ้างนะครับทางด้านของไล่มาอย่างนี้เลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายก่อนเลยฝั่งซ้ายนี่มีฮอลแลนด์เจอกับ สหรัฐ คู่ที่2อาร์เจนตินาเจอกับออสเตรเลียคู่ที่3ญี่ปุ่นเจอกับโครเอเชียคู่ที่4บราซิลเจอกับเกาหลีใต้นี่ฝั่งนี้โอ้โหบราซิลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจอทั้งเกาหลีและก็ญี่ปุ่นนะครับถ้าญี่ปุ่นชนะโครเอเชียมาได้นะ แต่บราซิลก็อาจจะแพ้เกาหลีก็ได้ โอเคประมาณนี้นี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ อังกฤษพบเซเนกัล ถ้าชนะจะไปเจอฝรั่งเศสกับโปแลนด์ คู่ล่างครับ โมร็อกโกครับเจอกับสเปนและโปรตุเกสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์โอ้โหเป็นการจับคู่เป็นแบบ นะมันน่าดูทุกคู่เลยนะครับมันเหมือนเรามองเห็นแล้วว่า มองเห็นภาพลางๆแล้วว่าทีมไหนจะเข้าไปเจอกับทีมไหนในรอบต่อไปด้วยซ้ำแต่ฟุตบอลไม่ใช่ คณิตศาสตร์ไม่ใช่อะไรที่เราพิสูจน์ได้ไม่ใช่อะไรที่เราแบบว่า มันจะเป็นไปตามนั้นทุกครั้งนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับแล้วติดตามชมกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ